ครับวันนี้เก่งเสาทีวี จะมารีวิวกล่อง สัญญาณทีวีดิจิตอลของ สบายโซนนะครับของบริษัทสบายโซน รุ่น ดี ที วี หนึ่ง นะครับ ตอนนี้ก็ผมได้เสียบสายสัญญาณ ของเสาทีวีเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็สายสัญญาณ เอ วี นะครับ เรียบร้อยนะครับ กรณีกล่องตัวนี้ก็จะต้องเซตด้วย ตนเองนะครับถึงจะได้ช่องรายการครบนะครับเดี๋ยวเปิด เครื่องกล่องครับ ขึ้นโลโก้มาแล้วครับแสดงว่ากล่องรุ่นนี้ใช้ได้นะครับ ไม่เสียนะครับ
ช่วงปลายเดือนพฤษภาคม
ตอนนี้จ่องกล่องเนี่ยมันเซ็ตกล่องแล้วมันไม่ครบนะครับ
หลังจากใช้ชีวิตสองหรือสามปีในทะเล เพศเมียมักรวมตัวกันนอกชายฝั่งในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่
เดี๋ยว ออกไปก่อนครับ เดี๋ยวจะค้นหาเข้าไปที่เมนูนะครับ
เพื่อจะขึ้นฝั่งเพื่อวางไข่ตอนค่ำทีมงานจะได้โอกาสนี้เท่านั้นที่จะติดแท็กบนตัวของเต่ามะเฟือง
ไปเลือก กดลูกศรเลือกขวานะครับเลื่อนไปช่อง ค้นหาสัญญาณครับ
พวกเขามุ่งมั่น
ด้วยตนเองนะครับ
ที่จะใช้แท็กดาวเทียม
แล้วกดโอเคครับ เลื่อนไปที่ช่องที่ยี่สิบหกนะครับ ช่องยี่สิบหกนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับช่องยี่สิบหกช่องรายการช่องรายการความถี่ยี่สิบหกนะครับ อ่าแล้วกดโอเคครับ ช่องรายการก็จะขึ้นมา สองช่องนะครับ แล้วช่องต่อไปก็คือกดช่องเมนูนะครับเครื่องที่รีโมทนะครับ
วิทยาศาสตร์
ก็เลื่อน
การทดลอง
หา ค้นหาด้วยตัวเองตนเองนะครับกดโอเค ไปช่องที่ สามสิบหกนะครับ ช่องความถี่ที่สามสิบหก กดโอเคครับ จะขึ้นมาประมาณหกช่องนะครับ อ่า ต่อไปครับ กดเมนูครับ เลื่อนค้นหา
ท่านจะได้อะไร
ช่องรายการ ค้นหาด้วยตนเองครับ
จากการที่ทำให้
กดโอเคครับ เลื่อนไปช่องที่สี่สิบครับ ช่องความถี่ที่สี่สิบนะครับ กดโอเคครับ ได้หกช่องนะครับ เข้าเมนูต่อครับ
ป๋องครับผมนะอืมอืมครับ
ฮะ ฮะฮะ
ก็ตกทอดแก่สังคมนะไม่ได้ตกทอดแก่ผู้มีกรรมสิทธิ์ร่วมด้วยนะ
เลื่อนไปหาช่อง ค้นหาช่องรายการครับค้นหาด้วยตนเองนะครับ
ครับผมครับ
อ๋อ
กดโอเคครับ ไปช่องรายการช่องความถี่ที่สี่สิบสี่นะครับ กดโอเคครับ จะได้ห้าช่องครับ อ่ะกดไปช่องเมนูนะครับ
เมื่อมีการร้องเรียนไปยังศูนย์ธรรมจังหวัดแล้วผู้ใหญ่บ้านจึงได้ให้ผู้รับเหมาแก้ไขในส่วนที่ไม่ถูกต้อง
กด ซ้ายมือนะครับ กดหา
ค่ะ
ค้นหาด้วยตนเองนะครับ
จึงเป็นการก่อเจตนาทุจริตนะครับ
กดโอเคครับ
แล้วก็
ไปช่องที่ห้าสิบสองครับ ห้าสิบสองโอเคครับ ครับได้แปดช่องนะครับ โอเคตอนนี้ทุกอย่างครบแล้วครับ เดี๋ยวออก exit ออกไปก่อนนะครับ
น่าจะอยู่ใกล้ๆบริเวณนี้แหละ
ก็ เช็คดูว่าช่องไหน ดูได้บ้างเดี๋ยวช่องสามสิบสามครับ
แดนแดนแดนมาดูตรงนี้นี่
จะเช็คช่องสามสิบสามดูนะครับว่ามี
นั่นไง ดูเหมือนรอยเท้าของเต่านะ
ช่องสามหรือเปล่าครับ
ดูจากขนาดของรอยแล้วจะต้องเป็นเต่ามาเฟืองแน่ๆเลย
ช่องสาม สัญญาณเต็มครับ ดีมากครับ ไปช่องสามสองทีไทยรัฐทีวีครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ต้องเอส
ชัดไหมครับ
โอ เอ็ม ซี Max เท่านั้นครับ
ช่องสามเอ็ดครับ วันช่องวันครับ
แบบเลยค่ะสามกระปุกเลยค่ะ
ชัดครับ ช่องที่ สามสิบ ช่องเก้าครับ ชัดครับ ช่องหนัง โมโนยี่สิบเก้าชัดครับครบถ้วนครับ
มันเรื่องอะไรกัน
ช่องสาม เอส ดี
คอมนานสองชั่วโมงสเตรปซิล
ลบยี่สิบแปด ช่องยี่สิบเจ็ด ได้ครับ ช่องยี่สิบหกช่องนาว เคร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ใช้ด้วยประหยัดเงินมาก
ครับ ยี่สิบห้า เอช จี เอ็ม ครับ ครับช่องยี่สิบสี่ครับ ช่องทู
ที่ไหม
ชัดเจนครับ
เนาะ คือแบบ
ช่องเวิร์กพอยต์ครับครบถ้วนครับ
ตกใจ ไม่คิดว่า
ช่องเนชั่นครับยี่สิบสอง
สาวมาร้องให้คนช่วยก็คิดว่า
ชัดครับ ช่องยี่สิบเอ็ดครับ พอยทีวีครับ
โครงการนะคะแล้วก็มีโครงการจัดการ
ชัดเจนครับ อ่าตอนนี้ได้จูนช่องกล่องได้ครบถ้วน
ทำบัตรมีบัตรแลกช่วงเวลาเร่งด่วนรถจอดกองกันเต็มหน้าค่ายปัญหาความมั่นคงพูดไม่ได้น้ำท่วมปากครับคุณสมบูรณ์ชัยสิรินิรันดร์ผู้อำนวยการสำนักทางหลวงชนบทที่ห้าบอกว่าจังหวัดนครราชสีมาก็มีปัญหาเช่นเดียวกันนี้แหละครับ
เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวจะพาไปดูเสาทีวีที่มันชัดเหลือเกินขนาดไหน เดี๋ยวพาไปดูนะครับ เสาทีวีดิจิตอล ครับ ครับสายนะครับสายทีวีนี่กล่อง
ค่ายสุรธรรมพิทักษ์เปรียบเสมือนไข่แดงขนาดใหญ่ถ้าคนในตัวเมืองจะมามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีหรือจะมาเที่ยวสวนสัตว์โคราช
สายทีวีนะครับ นี่นี่นี่ ลากไปนี่ครับ เสาทีวีนะครับ
จากถนนสายสองสองสี่มาถนนสายสามศูนย์สี่ต้องขับรถอ้อมไกลถึงยี่สิบเอ็ดกิโลเชียวนะครับ
เสาทีวีดิจิตอลเจ๋งเสาทีวี ครับ นี่ครับเสาทีวีนะครับ เสาต้นนี้แหละครับแค่นี้แหละครับ นี่เจ๋งเสาทีวีครับ ผลิตเสาเองทำเองครับ โรงงานทำเองครับ เรียบร้อย จากเสาทีวีเจ๋งเสาทีวี